แล้วก็เพลงเพลงที่เก็บไว้นี่ก็ช่วงนั้นอาจจะบ่เหมาะที่จะออกนึกเอ่อหลายปีย้อนหลังอาจจะบ่เหมาะแต่ช่วงนี้มันได้
อืม อืม
ครับเพราะภาษามันเข้ากันกับทีมอินดี้เนี่ยออกอ่าบางเทื่ออาจจะ
อืมอืม
อ่า ตลกเกิน
อืม
อ่าหรือออกสองแง่สองง่ามเกินยุคนั้นนะครับแต่ยุคแต่ยุคนี้ผมว่ามันมันพอดี
อืมอืม ในยุคนี้มันได้เลยนะ ยุคนี้มันได้
มันถึงเวลาใส่บาดนี้
อืม
หายไปแล้ว
งาน
อ่าถือเผาถิ่มไปแล้ว
งาน เพลงสองแง่สองง่ามในยุคนี้ก็บ่ จารย์บอบบี้มองว่าไง
ก
คมชาติมองว่าไง
็ ผมว่า ได้อยู่แต่บ่
ในทัศนะเอาในทัศนะของตัวเอง
อ่า มันก็เป็นธรรมดานะผมสำหรับผมนะ
อืมอืมอืม
มันก็เป็นเพลงชนิดหนึ่งเพียงแต่ว่า
อืม
เอ่อขอแค่อย่าเกินเหตุเกินการ
เออเออ
ไปอีหลีแค่นั้นเอง
อืม
แต่เพลงมันก็ต้องมีแบบนี้แหละนะครับเพราะเพลงมันเพลงมันก็คือเพลงน่ะนะถ้าถ้ามองสมัยเก่าก็หมอลำยังมีสอยมันว่าครับ
อืมอืม เออ เออแม่นนะ
สอยนะทางแกบเลย
เออ
แต่ชาวบ้านที่ไปฟังสอยเขาก็ฮู้ว่านี่คือเขาสนุกมาเบิ่งมาฟัง
อืม
เพื่อสนุกเพื่อบันเทิงช่วยเขากลับไปสู่งานหนักต่อ
เนี่ย เออเออเออ
ผมผมผมเชื่อว่าเขามีวิจารณญาณอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องบ่บ่เกินเหตุนี่บ่ต้องทะลุบ่ทะลุเพดานเกินไป
ไอ้มองวางสิสำหรับเพลงในสายสองแง่สองง่ามไอ้ธรรมดา
ครับ
เพราะไอ้มองว่าเรื่องสองแง่สองง่ามเป็นเรื่องปกติของสัตว์โลกและมนุษย์อยู่แล้ว
อ่า
คือมนุษย์กับสัตว์โลกนี่ มีการสืบพันธุ์เพื่อจะดำรงเผ่าพันธุ์มันปะ
ครับ
มันต้องมีเรื่องสองแง่สองง่ามอยู่แล้วโดยธรรมชาติชีวิตเขาน่ะ
อ่าใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องสองแง่สองง่ามมันอยู่ในปะปนอยู่ในชีวิตโลกสัตว์โลกและมนุษย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไผเสนำเสนอมามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเป็นเรื่องเขา
ครับ ครับ
ไอ้บ่มองว่าเป็นเรื่องน่าเกลียดเด้
ครับ
ไอ้บ่มองเป็นเรื่องน่าเกลียดเพราะว่าไอ้มองว่า มองไปเห็นวรรณกรรม ตะวันตกวรรณกรรมเชื้อ
อือฮึ
ชนชาติอื่น
ครับ
แม้กระทั่งวรรณกรรมไทยเฮา นะครับตั้งแต่ยุคโบราณมาเลยก็มีก็มีฉากเขาพระเขานางเด้
อืม อ่า
อ่าในงานวรรณกรรมต่างๆน่ะ
ครับ
มีฉากเขาพระเขานางมีสิ้นเขาพระเขานางเขาได้เขาเข็มมันไหม
อ่าอ่า
เออมันก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
อยู่ที่ว่าแต่ว่าเราจะนำเสนอออกมาด้วยวรรณศิลป์ทางภาษาแบบไหนให้ให้มันดูดูให้มันดูน่าฟัง
อืมอืม
อืมให้มันไม่ดูแบบ ล่ามกจกกระเปียดกันไป
อ่าครับ
ให้ให้ดูน่าฟังมากกว่าไอ้มองตรงนั้นมากกว่าจะมีได้ตามปกติเพลงสองสองอย่างสองไอ้ก็ยังเขียนไว้ตั้งหลาย
ครับ ครับ
อืม เรื่องเพลงนี่ไอ้ร้องมาเนี่ยรับรองว่าบ๊อบบี้นี่เลือดดังว่านออกมาเลย
<laughs>
เออ
อ่า
ความความอีโรติกดังๆ
อ่า
เออเห็นไหม
ครับครับ
มันไอ้ว่าเป็นเรื่องปกติ
เพลง
อืม
เพลงตระกูลถูกจัดเขาเกะชั้นล่างสุด
แมนแมนแมน
อ่า อ่า
แมนเขาไอ้มองว่ามันเป็นงานศิลปะบ่ต่างจากเพลงที่เขาเขียนภาษากวีทั่วไป
ครับ อืม
เพียงแต่ว่า ภาษากวีทั่วไปที่ภาษาจะสวยก็รับรับใช้ รับใช้ความรู้สึกของคนในในมุมหนึ่งเพลงพวกสองแง่สองง่ามนี่ก็สนุกสนานคึกคืนในห้าก็รับใช้ชีวิตคนอีกอีกในมุมหนึ่ง
ครับ
ไอ้มองว่ามันพวกศิลปะต้องรับใช้คนนะ
อืมอืม
ศิลปะต้องรับใช้คนไอ้มองสันเพราะฉะนั้น
ครับ
เพลงแบบไหนก็ได้ขอแต่ว่าจัด ให้มันลงตัวเหมาะสมตามที่มัน มันน่าจะเป็นควรจะเป็นแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
งั้นบอก
ครับแต่มันก็จะ มันก็จะมีเอ่อกรอบกว้างๆไว้อยู่
อืม
คันเกินเกินเหตุไปเลยอีหลีก็ต้องยอมรับว่ารับบ่ได้คือกัน
แม่นนักแต่งเพลงสิรู้
<laughs> ครับ
บอกเขาคนเขียนเพลงสิรู้เลยว่าเอ้ยอันนี้
ครับ
ใส่เขาเอาคำนี้คำว่านี่เกินไปเว้ย
ครับ
เกินไปภาพของเพลงฉีกไปตรงนี้ละ
ครับ ครับ
หลุดกรอบออกไปตรงนี้เอาไปอยู่ละ
ครับ
อืมมันต้องมีจุดพอดีของมันตรงนี้นะเพราะเขาสิรู้รู้
อืม แม่นแม่น แม่น
ด้วยเส้น
ครับ
รู้ด้วยสัญชาตญาณของเขาเอง
อ่าครับ
อืมอืม
มา
ตรงนั้น
ซึ่งบางเทื่อหลังๆน้องๆมาก็มีหลุดกรอบก็หลายอยู่
แม่นแม่นเพราะว่า
<laughs> เพราะว่าเขาอ่านกรอบบ่ออก
เพราะยุคนี้มันยุคอินเทอร์เน็ตเนาะยุคยุคเอ่อ
ครับ
globalization ยุคโลกโลกาภิวัตน์มันเคลื่อนไหลหากันหมดแล้ว
อืม
วัฒนธรรมฝรั่งวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมเอเชีย วัฒนธรรมแอฟริกาอเมริกาใต้ละตินต่างๆมันเชื่อมหากันหมดแล้วนี่
ครับ
หมายเขาก็เลยเขาก็เลยได้เห็นเพลง แรป ผสมหมอลำก็มีเพลง
อ่า
หมอลำผสม เพลง heavy metal ก็มี
อ่า ครับ
เขาได้เห็นการผสมเพลงเร็กเก้ผสม ลูกทุ่งอีสานก็มีเขาก็เลยเห็นวัฒนการผสมผสานทางวัฒนธรรม
ครับ อืมอืม
นั่นนะ การฟิวชั่นทางวัฒนธรรมนะ
ครับ
การร่วม วัฒนธรรมเพลงต่างๆของของแต่ละภูมิภาคเข้ามานำกันในยุคใหม่นี้เด็กน้อยมันเลยมองว่าเฮ้ยมันมันมีกรอบแล้วขนาดดนตรี
ครับ <laughs>
จะไม่กล้าก็มาอยู่กับหมอลำได้
ครับ
ยังได้เพราะฉะนั้นการเขียนเพลงกับคนสิตีคนสิเปิดกรอบไว้เลย เห็นบ่เห็น
ครับ
ตัวก็เห็นม้วนเทปฝรั่งบ่เอ่ออัลบั้มใดที่มีเนื้อหารุนแรงเขาจะเขียนว่า
อ่าฮะ
parental
อือฮึ
ยังนะ ควรได้รับคำ
แนะนำ
แนะนำจากครอบครัวนะ
อ่า
อ่าจากผู้ปกครองนะ parental เนี่ยมันติดแปะไว้ทางหน้านะ
ครับ ครับ ครับ
เออ
อือฮึอือฮึ
ก็ จะก็จัดเรทแบบฝรั่งไปเลยก็บ่ต้องบ่ต้องห้ามว่า
อืม <clears throat>
บ่ต้องเขียนเพลงพวกนี้แต่จัดเรทไปเลยว่า
อืม
เรทอันนี้ให้ผู้ปกครองพิจารณาว่ามันควรอยู่ฟังบ่
อ่าครับ
อ่าสำหรับเด็กน้อยใช่นะ
อ๋อ อาจจะคล้ายๆรายการ
อืม
อ่า โทรทัศน์
แม่นจัดเรทจัดเรทสิบสามบวก
ที่มี ครับ
พี จี อย่างพวกนี้นะเออก็นั่น
อ่า ครับครับ อืม อืม
คือตอนนี้ฝรั่งเห็นล่วงหน้าอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเขาอาจจะแต่งเพลงเนื้อหาอย่างรุนแรงเลย
อืม
อืมเขากับเขากับบ่เขากับบ่ถือแบนนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเจ้าต้องไปจัดเรท เขียนขึ้นหน้าปกไว้ว่า
อืม
เด็กน้อยอายุเท่าใดควรจะให้ผู้ใดผู้ปกครองพิจารณาสินะ
อืม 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 ครับครับ
จังซั่น ก็ดีก็ดีอันนั้นก็หมายว่ามันมันก็เปิดโอกาสให้คนได้นำเสนอมุมอื่น
อืม ครับ
ออกมาคือเพลงมันก็ขยายกรอบของการเขียนออกไป
ครับ
ได้นะ
อืม
เห็นบ่
ครับ
อืม
รุ่นหลังๆมากอะเขาก็มีการประยุกต์ท่วงทำนองสไตล์ก็หลายขึ้น
อืม อืมแม่นแม่นแม่น
ครับ
ครับ
ก็ก็ดีก็เป็นทางเลือก
ครับ
ทั้งผู้เสพแล้วก็ผู้สร้าง
แล้วสรุปว่ากระดาษปึกนั้นที่เขียนเพลงไว้เป็นรอยนี่ก็คือ
หายครับ หาย <laughs> มูลมั่ง
คุณน้องเผาทิม
มูลมั่งสังขยาเนี่ยเผาถิ่ม
เผาทิมเลยโอ้ยเดี๋ยวคุณ
เผา เขานึกว่าขยะเพราะว่าผมเก็บบ่ค่อยดี
อืม
มันก็สิเป็นมะหยองมะแหยงนะครับ
อืม
กระดาษ ยัดใส่กันไว้
สมุดกระดาษ ที่จดเนื้อเพลงไอ้สมัยเรียนมหาลัย ไปออกค่าย กับชมรมไปออกค่ายน่าจะเป็นค่าย ชมรมไหนตอนนั้นชมรมอีสานบ่ไปกับซูโม่แบ็กนะ
อ่าครับ
อืม แล้วกัน สันทนาการกันดังไฟเลยอยู่ เลาะเดินโรงเรียนนะยามเมื่อคืนนอนผมย่ามกัน
อืม
เราเพลงเนี่ยมาเปิดเรียนนี่เพลงที่แต่งไว้เนี่ยมาเปิด
อืม
เรียนทีละเพลงแล้วหลับนอนหลับ มันสงสัยมันหนาวยามเด็กๆมาจักน้องบักใดเอาออยไฟ
อ่า
ยังแต่กระดาษเปล่ากระดาษอัน
อืม
เออ
กระดาษเขียนน่ะใหม่แล้ว
กระดาษไอ้ที่เขียนทำไมแล้ว
เออ
กระดาษไอ้ที่เขียนน่ะมันน่าจะออยไฟอย่างแล้วแต่มันโอ
อืม้
ย ยังแต่กระดาษเปล่าจำบ่ได้ซ้ำบัดนี้เพลงซุมนั้นว่า
อืมอืม
ยังเสียดายเท่ามื้อนี้พี่
ครับ